หลังจากร่วมถกนอกรอบกับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยสื่อมวลชนก็รุมล้อมสอบถามถึงการเตรียมความพร้อมเรื่องการรับนายทักษิณ ชินวัตรกลับมาพักโทษที่บ้านพัก ก็คือที่วางแผนกันเอาไว้บ้านจันทร์ส่องหล้านะคะโดยนางสาวแพทองธาร ชินวัตรก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ที่จะกลับวันอาทิตย์นี้ถ้าแพทย์ประเมินอาการแล้วเห็นชอบค่ะ
ครับเตรียมการต้อนรับยังไงบ้างฮะวันที่18
อ๋อ ตอนนี้ให้หลานๆเขียนการ์ด
แล้วครอบครัวจะไปรับที่บ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งครอบครัวเลยไหมครับ
เออ ทำไมถามคำถามที่เรายังไม่ทราบเลยอ่ะจริงแต่คิดว่าไปรับอยู่แล้วค่ะแต่ทุกคนน่าจะไปรับนะคะ
แล้วกำหนดการมีออกมาหรือยังครับว่าท่านจะออกกี่โมงยังไงอะครับ
ยังเลยค่ะแต่ว่าตามกฎหมายหมดเลยค่ะจะออกได้เมื่อไหร่ก็ถึงออก
ออก 18 เลยไหมครับ
กำหนดเบื้องต้นวันที่ 18 ไหมคะ
อะไรนะคะตกลงมัน
ออก 18เลยไหม
ค่ะก็
ข่าวมันมา 18กับ 22
ถ้าคุณหมอ ตกลงตามนั้นก็ออกตามนั้นเลย
หมายถึงว่าถ้าไม่ต้อง follow กับหมอก็ออก18เลยใช่ไหมครับ
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
18นี้ขาหายทันไหม
ขอให้เดือนหนึ่ง
<laughs> ขอบคุณนะครับ
สรุปตามคำยืนยันของนางสาวแพทองธารก็คือถ้าแพทย์ประเมินอาการโดยรวมแล้วเห็นชอบนายทักษิณก็จะได้กลับบ้านวันอาทิตย์นี้เลยซึ่งทางครอบครัวก็เตรียมรับกลับบ้านอยู่แล้วนะคะโดยหลานๆพากันเขียนการ์ดยินดีต้อนรับส่วนแผลที่ผ่าตัดข้อเข่าที่ระบุเอาไว้ตามข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกเพียงว่าแพทย์ให้ใช้เวลาพักฟื้น1 เดือนค่ะ
ล่าสุดผู้นำฝ่ายค้านในสภาครับมองว่าสังคมอาจจะมีคำถามถึงสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้ จะมีนายก2คนหรือไม่ก่อนจะทวงถามถึงสิทธิของนายทักษิณและความเท่าเทียมของผู้ต้องขังครับเน้นย้ำให้รัฐบาลตระหนักที่จะระมัดระวังท่าทีที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในการบริหารบ้านเมืองครับ
มันอาจจะไม่ได้ส่งผลฉับพลัน แต่มันก็สั่งสมในความรู้สึกคับข้องใจของ คนในสังคมขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิด เมื่อคุณทักษิณออกจากเรียกว่าพักโทษนะครับ กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้ว รัฐบาลบริหารจัดการไม่ดี นะครับ มันก็อาจจะไปกระทบนะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดไปเกิดสภาวะมีเหมือนเสมือนมีนายกรัฐมนตรี2คนเนี่ยก็อาจจะยุ่งได้
ส่วนแกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัยหรือนายสุทินคลังแสงต่างก็ยืนยันค่ะว่าการพักโทษกลับบ้านพักจันทร์ส่องหล้าของนายทักษิณนั้นจะไม่ส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองไม่มีเหตุที่จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมจนต้องไปปรับครม.แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่มีชนวนเหตุที่จะนำไปสู่ความเห็นต่างขัดแย้งหรือความรุนแรงค่ะ